นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นโอกาสที่เราทุกคน จะได้ปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินั้น มันไม่ใช่ยาก ให้หัดนั่งทุกวันทุกคืนไป เมื่อ เส้นเอ็นมันยานแล้วมันก็นั่งได้ แต่ว่าถ้าไม่หัดนั่งก็นั่งไม่ได้อยู่นั่นแหละ ต้องหัดนั่งให้ได้ให้เป็น คือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายตั้งตัวให้เที่ยงตรง ทีนี้ก็หลับตา ตานี้ไม่ต้องลืนละ เพราะตานี้เป็นทางเข้าออกของใจ ทางหนึ่ง เวลาเรานั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธอยู่ ลูกกตานี้ไม่เกี่ยว ตามีไว้สำหรับเดินทาง เวลาจะลุกไปมาที่ไหนต้องใช้ตา ดูภัยอันตรายต่างๆ การนั่งสมาธิการฟังธรรม ใช้หู เรียกว่าเปิดหูรับเอาเสียง เสียงนั้น เราไม่ต้องส่งจิตใจมาฟัง เราตั้งใจให้ดีไม่ให้ใจคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่น เสียงนี่มันลอยไปในอากาศเอง คนหูดีก็รับเอาเสียงได้ ยิ่งทำใจให้สงบระงับได้เท่าไร เสียงนั้นก็ชัดแจ้งชัดเจนขึ้นมาในนั้นแหละ ในสมัยครั้งพุทธกาล ส่วนมากท่านสอน พระพุทธเจ้าท่านสอน ใส่ สัทธสำเนียงเสียงภาษาเป็นส่วนมาก แล้วสาวกทั้งหลายก็ ตั้งใจฟังด้วยดี เมื่อจดจำทำได้แล้ว ฟังได้แล้วก็นำไปปฏิบัติ ปฏิบัติจนท่านเหล่านั้นได้บรรลุมรรคผล เป็นพระโสดาบ้าง เป็นพระสกิทาคาบ้าง เป็นพระอนาคาบ้าง เป็นได้ถึงพระอรหันตาขีณาสพ สมัยครั้งพุทธกาลไม่เลือกว่านักบวชนักบ้าน ท่านภาวนาถึงนิพพาน ไม่ได้เลือกชั้นวรรณะ คือท่านทำจริงๆ และท่านได้รู้ได้เห็นหลายอย่าง ที่จะให้ศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใสเต็มที่ คนเราไม่ว่าจะทำอะไรต้องอาศัยศรัทธา ศรัทธาแปลว่าความเชื่อความเลื่อมใส เมื่อมีความเชื่อได้เห็นพระพุทธเจ้าด้วยตาของ ตัวเอง ได้ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า และพระสาวกเจ้าทั้งหลายด้วยหูของเราเอง ความเชื่อมั่นในการปฏิบัติก็เกิดมีขึ้นในใจของ คนสมัยนั้นยุคนั้น การทำการปฏิบัติความตั้งใจก็เรียกว่าหนักแน่น คนอื่นผู้อื่น ท่านยังทำได้ละกิเลสความโกรธความโลภความหลงได้ ตัวเราจะเลิกไม่ได้ละไม่ได้อย่างไร เพิ่นเปรียบเทียบอย่างนั้นเราก็ตั้งใจทำแล้วกัน จนได้บรรลุมรรคผล ต้องเป็นความตั้งใจเป็นพิเศษอีกส่วนหนึ่ง ไม่ใช่เพียงแต่ว่าพิเศษธรรมดา เมื่อได้ประสบพบเห็น นิมิตภายนอก อย่างว่ามีพระองค์หนึ่งไปบิณฑบาต สมัยนี้ก็เรียกว่าไปบิณฑบาตในตลาด ทีนี้ก็มีบุรุษโยมคนหนึ่ง มาเห็นพระเข้า เกิดศรัทธา ซื้อของทำบุญ ท่านก็ยืนดูอยู่ ที่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เพิ่นได้สำเร็จเร็วเข้า เพิ่นเดินทางจะไปที่ใดที่หนึ่ง เวลาเพิ่นจกอัดสตางค์ออกมา ก็ไม่มากมายเท่าไรนะ แต่ว่าเพิ่นกล้าสละ ซื้อของถวายพระ เอาจนอิ่มจนเหลือละประมาณอย่างนั้น จนเงินที่ถือมาจากบ้านจากเรือนจะไป ซื้อขายนะ หมดไป ซื้อแล้วก็เอามาถวายมาใส่บาตรให้ ใส่บาตรจนหมดละ ทีนี้พระองค์นั้นเพิ่นก็ ใส่ความคิดหนักที่สุดละบัด ศรัทธาญาติโยมเขาก็ กล้าเสียสละ มีทรัพย์สินเงินทองน้อยนิดเดียวก็กล้าเสียสละจนหมด แล้วก็มาทำบุญให้เรา ใส่บาตรให้เราฉัน ตอนนี้ไปเราจะไม่ มัวหลับมัวนอนอยู่แล้วว่าอย่างนั้นตั้งใจภาวนาเต็มที่ ญาติโยมเขายังเสียสละถึงขั้นนั้น เราก็เสียสละละกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดสิ้นไป พอได้ฉันบิณฑบาตของโยมนั่นแล้วจิตใจก็ ลุกขึ้นเต็มที่ละบัด เดินจงกรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา เรียนธรรมคำสั่งสอนอันใดมาจากวัดจากอุปัชฌาย์อาจารย์ก็เอามาประพฤติปฏิบัติเต็มที่ จนได้สำเร็จเป็น พระอรหันตาขีณาสพ นั่นละพอประสบเหตุการณ์อย่างนั้นจิตของท่านก็ ลุกขึ้นต่อสู้ละกิเลสได้เด็ดขาดลงไป การภาวนาของพวกเราทั้งหลายก็ให้พากันตั้งใจ สถานที่เรามานั่งภาวนานี้ เป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ เงียบสงัด เยือกเย็น เป็นได้ทั้งถ้ำคูหา เป็นได้ทั้งป่าทั้งลุกขมูลร่มไม้ เป็นได้ทั้งอรัญญวา อรัญลุกขมูลป่า เป็นสถานที่เงียบสงัด เป็นที่สบาย จะเป็นที่สบายอย่างไงก็ตามเราต้องทำต้องปฏิบัติอีกส่วนหนึ่ง จะเอาแค่สบายภายนอกสะดวกภายนอกนี่ยังไม่ได้ ต้องตั้งใจภาวนา นั่งก็ภาวนายืนก็ภาวนาเดินไปไหนมาไหนก็ภาวนา เดินบิณฑบาตก็ภาวนาไปกลับมาก็ภาวนามา ฉันแล้วก็ภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิ ในจิตในใจอันนั้นให้มีความตั้งใจมั่นอยู่ทุกเวลา จึงจะเอาชนะกิเลสมารสังขารมารได้ คือว่าทำจริงๆปฏิบัติจริงๆ การปฏิบัติภาวนานี้ ไม่ต้องเลือกว่าเราแก่ชรา ไม่ต้องเลือกว่าเรายังเด็กยังหนุ่ม มันขึ้นกับจิตใจตั้งมั่นภาวนาจริงๆ แก่ชราก็ภาวนาได้ละกิเลสได้ ยังเด็กยังหนุ่มก็ภาวนา ละกิเลสได้เหมือนเหมือนกัน ดูสมัยครั้งพุทธกาลสมัยพระพุทธเจ้า มนุษย์ทั้งหญิงทั้งชาย ขั้นอายุเจ็ดขวบ ทั้งบวชและไม่ได้บวชท่านภาวนา เป็นได้ถึงพระอรหันตาขีณาสพ จนกระทั่งพระปุถุชนบางองค์ไม่ ไม่เข้าใจ เห็นเป็นเณรเล็กๆน้อยๆก็ไปบายหัว เล่นหัวเพิ่น นี่แหละคือว่าเด็กๆเล็กๆเพิ่นก็ภาวนาได้ เราทุกคนที่นั่งภาวนาอยู่นี่เนี่ยมันได้ ได้หลายเจ็ดปีแล้ว จนฟันหลุดฟันหลงหล่นไปผมงอก เนื้อหนังมังสังเหี่ยวแห้งชำรุดทรุดโทรม ก็ยังไม่ได้สำเร็จมรรคผล ก็มี นี่คือว่าไม่ตั้งใจ ไม่เอาจริงๆ ต่อแต่นี้ไปให้พากันตั้งอกตั้งใจภาวนาจริงจังอย่าให้ ขาดสติ สติให้มีอยู่ทุกเวลา นั่งก็มีสติในภาวนายืนก็มีสติในภาวนา เดินไปไหนมาไหนก็มีสติในภาวนา เอาให้มันพร้อมด้วยสติสมาธิปัญญา วิชาความรู้ในทางพุทธศาสนามีอะไรบ้างที่เราจะประพฤติได้กระทำได้ ก็ให้รีบเร่ง ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ความทุกข์ความเจ็บปวดทุกขเวทนาเล็กๆน้อยๆอย่าไปยึดไปถือมัน มันยืนได้ก็ยืนมันเดินได้ก็เดิน มันนั่งภาวนาได้ก็นั่ง จะไม่ให้มันมีทุกข์ในร่างกายนี้ไม่ได้ที่ภาวนานี้ท่านไม่ได้แก้ทุกข์กาย เป็นแก้ทุกข์จิต ทุกข์จิตคือจิตมีความโกรธ เลิกละความโกรธไม่ได้มันก็ทุกข์จิตทุกข์ใจ ละความโลภไม่ได้มันก็ทุกข์จิตทุกข์ใจละราคะตัณหาในจิตของตนไม่ได้ก็ทุกข์จิตทุกข์ใจ ละโมหะอวิชชาไม่ได้ก็ทุกข์ใจ เรียกว่าทำความเพียรภาวนาละกิเลสในตัวในใจนี้ให้หมดสิ้น หายสงสัย มีจิตใจสงบแน่วแน่มั่นคงลงไป พุทธสาวกในครั้งพุทธกาลท่านตั้งอกตั้งใจเอาจริงเอาจังกัน เมื่อถึงพวกเราทั้งหลายก็ให้พากันตั้งใจลงไป อะไรทุกอย่างให้ถือว่าถ้าหากว่าคนเราตั้งใจ ประกอบกระทำจริงๆแล้ว มันไม่มีอะไรเหลือวิสัย อยู่ในวิสัยทุกๆคน จะต้องได้สำเร็จมรรคผล ถึงนิพพานได้ทั้งนั้น แต่ว่าต้องทำจริงเอาจริง ทำเล่นไม่ได้ ศีล สมาธิ ปัญญา ทานศีล สมาธิปัญญา สติสมาธิปัญญา ต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นในดวงจิตดวงใจของเราทุกคน ดูหลักศีลห้าที่ท่านวางไว้ ท่านให้เว้นจากการฆ่า ในที่นี้หมายถึงทั้งคนทั้งสัตว์ด้วย ทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำ สัตว์ สองเท้า สัตว์สี่เท้า สัตว์มากเท้า สัตว์ไม่มีเท้า ใหญ่ที่สุด ก็ปลาวาฬ ก็นับเข้าในสัตว์ คนนี่ก็นับเข้าในสัตว์ ต้องเว้นจากการฆ่าการทำลายซึ่งกันและกัน จงให้ใจเรามีความเมตตาแก่สัตว์โลกอยู่เสมอ ให้จิตใจที่ภาวนาพุทโธอยู่นี่แหละ มีทานมีอภัยทาน ให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย ไม่คิดเอารัดเอาเปรียบกับคนกับสัตว์ มีความเพ่งเล็งให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ที่ยังไม่มีความสุขกายสบายใจก็ให้มีความสุขกายสบายใจเถิด ไม่ให้จิตใจเราอิจฉาพยาบาทเขา แม้ว่าเรามีบุญกุศลอันใดที่ทำมาด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตด้วยใจ ก็แบ่งส่วนกุศลเหล่านั้นให้แก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ให้เขาทั้งหลายได้รับความสุขความสบายด้วย ไม่ว่าผู้อื่นสัตว์อื่นกระทบกระเทือน ให้เกิดไม่พอใจอย่างไรก็ตาม จิตใจของเราผู้ภาวนาต้องให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย ไม่ให้มันอิจฉาพยาบาท สัตว์มันไม่รู้ อย่างลิงมันไม่รู้ มันก็กัดเอาบ้าง เพราะเราไม่ระวัง ไม่ต้องไปโกรธให้มัน มันเป็นสัตว์ให้อภัยมัน ต่อไปถ้าเราไม่ต้องการเจ็บอย่างนั้นเราจะไปใกล้มัน ให้อยู่ห่างๆสิบสองศอกก็ไม่มีภัยอันตราย โดยเฉพาะจิตใจคนเหล่านี้ ความจริงนั้นมันไม่ได้ ลึกจนกระทั่งมองไม่เห็นทำไม่ถูก มันก็อยู่แค่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเท่านี้แหละ จิตใจของคนเราไม่ใช่อยู่ใต้ดินใต้น้ำใต้อวกาศ บนอวกาศ มันอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ อยู่ที่ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ท่านจึงให้สังวรระวังรวมจิตรวมใจเข้ามาตั้งภายในนี้ ตั้งจนมันอยู่ ตั้งจนสงบ ตั้งจนตั้งมั่น เมื่อตั้งมั่นได้แล้ว ก็เรียกว่าเข้าถูกต้นทางจุดที่จะต้องไป ถ้ายังเอาจิตใจยังไม่สงบ เรียกว่ายังไม่ได้เข้าทาง เหมือนเราเดินทางเท้าทางตีน ยังไม่ถูกทางที่ถูกต้อง อาจจะ ไปทางที่ผิดได้ เมื่อจิตยังไม่สงบยังไม่ตั้งมั่น ไม่รวมเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวก่อน เรียกว่ายังไม่ถูกทาง ต้องทำใจให้สงบตั้งมั่น เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวก่อน เรียกว่าเข้าสู่ต้นทาง ทีนี้ก็ภาวนาเรื่อยไปปฏิบัติเรื่อยไปผลที่สุด มันก็เดินไปตามทำนองคลองธรรม ไม่คดไม่เคี้ยว เดินไปได้สะดวกสบาย ทำไปปฏิบัติไป ผลที่สุด ก็จะถึงซึ่งวิมุตติความหลุดพ้นในทางพุทธศาสนา อย่างนั้นจุดเบื้องต้นนี้จะต้องทำใจให้สงบให้ได้ ถ้าคนใดพอนั่งภาวนาขี้เศร้าเหงานอน ก็ให้แก้ด้วยการเดินจงกรม สมมติว่าเวลาเราอยู่คนเดียวในที่อยู่อาศัยแล้วใช้ยืนใช้เดิน ถ้าเดินแล้วง่วงไม่ได้ ถ้านั่งแล้วมันง่วงเข้ามามันคอพับหลับไปไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้าเดินจงกรมแล้วมันไม่หลับ ถ้าเดินในดิน เอาต้นไม้เป็นที่สุดที่จุดสุดท้ายทั้งสองข้าง ถ้าหลับ ศีรษะเราก็จะโดนกับต้นไม้หายง่วงเหงาไป หรือถนนสูงมันก็จะตกถนนลงมาหายง่วงไปง่วงไม่มี ถ้าเดินจงกรมแล้วขี้ง่วงขี้เศร้าเหงานอนหายไปหมด พระแต่ก่อนท่านยังนอกจากเดินแล้วยังมีวิธีทรมาน เพื่อนมัดฟางกลมๆเหมือน หลวงพี่ล่างบาตรวางบาตรล้างบาตร เอาไปแช่น้ำไว้ เวลาเดินกลมจมกลมไปมามันชักจะง่วงเอามาสวมศีรษะ ให้น้ำไหลตั้งแต่ศีรษะตรงถึงพื้นเท้านะ ความง่วงเหงาหาวนอนมัน ไม่มีละ เพียงเดินมันก็หมดไปแล้ว ถ้าใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ ไม่มีการหลับภาวนาพุทโธได้ตลอด อะไรทุกอย่างต้องฝึกตัวเองทรมานตัวเองให้ได้ อย่าไปอ่อนข้อกับกิเลส ธรรมดากิเลสนั้นท่านว่ามารพยามาร คำว่ามารก็คือศัตรูมันคอยจะฆ่าจะทำลายเราให้ตายอยู่ กิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงกิเลสราคะโทสะโมหะ มันเป็นมาร คอยทำลายล้างผลาญคนเราอยู่ทุกเวลา ถ้าผู้นั้นคนนั้นไม่ตั้งอกตั้งใจเลิกละมันจริงๆแล้วละไม่ได้ เรียกว่าบ่วงของมารมันมัดคอไว้ ให้ติดอยู่ในโลกนี้ ติดอยู่ในถิ่นในฐานบ้านเรือนเพื่อนมิตรสหายพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกเต้าหลานเหลนสามีภรรยา สิ่งเหล่านี้แหละมันมัดไว้ ไม่ให้ไปที่ไหน ตัณหามันผูกไว้มัดไว้ ทีนี้เมื่อผู้ปฏิบัติมารู้สึกได้ มันง่วงไม่นอนเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนาถ้ามันเกิดง่วงขึ้นมาก็เดินหรือยืนขึ้น ภาวนาพุทโธต่อไป จิตใจก็ย่อมแสดงความองอาจกล้าหาญ ไม่ย่อท้อต่อข้อปฏิบัติ ถ้ากิเลสมันจะว่า โรคภัยไข้เจ็บมันจะกำเริบเสบสาร จะตายเร็วเข้าก็ไม่ต้องไปกลัว คนเราเมื่อถึงเวลาตายแล้วเด็กก็ตายได้ คนหนุ่มคนแข็งแรงก็ตายได้ คนแก่คนชราก็ตายได้เสมอกัน เกิดมาแล้วอายุไม่ถึงร้อยปีพันปีไปกลัวตายทำไม ลุกขึ้นภาวนาปฏิบัติบูชาทำความเพียรละกิเลส เอาจนกิเลสความโกรธความโลภความหลงมาอยู่ในกายวาจาจิตของเราไม่ได้ จิตใจมันก็องอาจกล้าหาญ มีปฏิภาณไหวพริบแก้ไขจิตใจของตนได้ ดวงจิตดวงใจก็เกิดพลังงานอันสามารถอาจหาญขึ้นมา ดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่ภายในใจอยู่ตรงไหนก็รีบเร่งรวมจิตใจตรงนั้นลงไป เอาจนสงบตั้งมั่น ไม่ไหวหวั่นพลันพรึงด้วยเหตุอันใดทั้งหมด พุทโธพระพุทธเจ้าจึงจะแจ้งในใจ ธัมโมพระธรรมจึงจะแจ้งในใจ สังโฆพระอริยสงฆ์จึงจะแจ้งภายในจิตใจนี้ เวลาปฏิบัติธรรมะในทางพุทธศาสนาไม่ให้มันกลัวตายกลัวเจ็บ มันไม่มีอะไรมันหลอกลวงให้เราหลงไปทางนั้น จึงให้พากันรวบรวมกำลังกายกำลังจิตกำลังความคิด กำลังภาวนาพุทโธให้มันเต็มที่ เมื่อเต็มที่แล้ว ทั้งกายทั้งจิตทั้งใจมันก็รวมเป็นกำลัง เป็นพลังงานอันสามารถอาจหาญ ฟาดฟันกับกิเลสมารสังขารมารให้ย่อยยับไปได้ การปฏิบัติบูชาภาวนาจึงเป็นหน้าที่ของตนโดยเฉพาะ ไม่ใช่คนอื่นจะไปทำแทนได้ ฉะนั้นอุบายต่างๆที่กล่าวมานี้เป็นอุบายปฏิบัติธรรมะในทางพุทธศาสนา เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง